หาแนวกิน เฟรนช์ฟรายไก่แซ่อยู่ใน ช่องฟรีซจะเป็นเดือนแล้วเนาะ
เอาออกจากช่องฟรีซจะทอดเลยได้จ้ะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน
ตั้งแต่เที่ยงยังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาฮอดบ้าน
กรอบๆเลย ฟังเสียงฟังเสียง
อร่อยกินกับซอสพริก คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนได้อจ้าจ้ามื้อนี้ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ซอสพริก กินกับเฟรนช์ฟรายเนาะ หาของกินก็เอามาทอด เอาอะโวคาโดด้วย
แป้งข้าวโพดลงไปนะ เพื่อจะมันจะบ่ อมน้ำมัน หยอกหยอกเด้อ ซีเรียสอะไร โอ้ย ก็ปจะมาทอดเฟรนช์ฟรายเนาะ อันนี้น้ำมัน ใส่แป้งเนาะ ใส่ ก็ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ
กิน กินก่อน หิวมาก ร้อนร้อนร้อน
เคล็ดลับคือเคล็ดไม่ลับเนาะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเด้อ
เนาะเอาไปเฮ็ดกับข้าว เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอยู่
มีหลายดอกมีแค่นี้ละจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ใส่แป้ง ก็ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ กรอบๆเลย ฟังเสียงฟังเสียง เคล็ดลับคือเคล็ดไม่ลับเนาะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเด้อ
หาแนวกิน เฟรนช์ฟรายไก่แช่อยู่ใน ช่องฟรีซจะเป็นเดือนแล้วเนาะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ
กรอบๆเลย ฟังเสียงฟังเสียง
เนาะขอไปเฮ็ดกับข้าว เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอยู่ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายนะคะ
มีหลายดอกมีแค่นี้ละจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ใส่แป้ง
หาแนวกิน เฟรนช์ฟรายไก่แช่อยู่ใน ช่องฟรีซจะเป็นเดือนแล้วเนาะ
จะมาทอดเฟรนช์ฟรายเนาะ อันนี้น้ำมัน ใส่แป้งเนาะ ใส่
มันนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ
กำลังดี ทอดเทียเดียวกะถิ่มเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ น่ากินมาก
หิวเนาะ
กำลังดี มีหลายดอกมีแค่นี้ละจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ใส่แป้ง
กิน กินก่อน
กำลังดี ก็ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ
จ้ะมื้อนี้ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ซอสพริก กินกับเฟรนช์ฟรายเนาะ
เคล็ดลับคือเคล็ดไม่ลับเนาะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเด้อ
ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ
หยอกหยอกเด้อ ซีเรียสอะไร เว้ย
ก็ประ
ก็ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ
หิวมาก หาของกินก็เอามาทอด เอาอะโวคาโดด้วย
เคล็ดลับคือเคล็ดไม่ลับเนาะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเด้อ จะมาทอดเฟรนช์ฟรายเนาะ อันนี้น้ำมัน ใส่แป้งเนาะ ใส่
หิวมาก มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ
น้ำมันเป็นสีแบบนี้บ่บ่แม่นหยังเนาะก็ใส่แป้งเนาะ
หาแนวกิน มันฝ่ายไก่แซ่อยู่ใน ช่องฟิตจะเป็นเดือนแล้วเนาะ หาของกินก็เอามาทอด เอาอะโวคาโดด้วย
แป้งข้าวโพดลงไปนะ เพื่อจะมันจะบ่ อมน้ำมัน
ตั้งแต่เที่ยงยังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาหอดบ้านป้าคลิปหน้าพอกันไหมบ๊ายบายนะคะ
เคล็ดลับคือเคล็ดไม่ลับเนาะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วเด้อ หยอกหยอกเด้อ ซีเรียสอะไร โว้ย ก็ปัง กรอบๆเลย ฟังเสียงฟังเสียง
ตั้งแต่เที่ยงยังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาหอดบ้านป้าคลิปหน้าพอกันไหมบ๊ายบายนะคะ
มีหลายดอกมีแค่นี้ละจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ใส่แป้ง
มาเด้อจ้ะ แซ่บๆคลิปหน้าพอกันไหมบ๊ายบายนะคะ กิน กินก่อน
ทอดเทียเดียวกะถิ่มเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ น่ากินมาก
หิวเนาะ
มีหลายดอกมีแค่นี้ละจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ใส่แป้ง
มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ
กำลังดี
เนาะขอไปเฮ็ดกับข้าว เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอยู่ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ
เอาออกจากช่องฟิตกะทอดเลยได้จ้ะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน
จ้ะมื้อนี้ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ซอสพริก กินกับเฟรนช์ฟรายเนาะ
ทอดเทียเดียวกะถิ่มเลยเนาะ